วันนี้นะครับผมจะพามาดูอุปกรณ์แต่งรถของผมนะครับที่ใส่เข้าไปในเจ้า CT หนึ่งสองห้า หรือเจ้าสีหมอกของเรานั่นเองนะครับอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในการออกทริปจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง NoPlan Biker นะครับวันนี้เราอยู่ที่บริเวณห้าง โชดีซีนะครับก็วันนี้จะมารีวิวในส่วนของเจ้า CT หนึ่งสองห้า หรือเจ้าสีหมอกนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมแต่งอะไรไปแล้วบ้างและเป็นแนวทางในการที่ใครที่จะทำตามนะได้ไปทำตามร่วมกันนะครับโอเคไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นดูไปด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับสิ่งแรกเลยเนี่ยที่ผมซื้อมาจากศูนย์เลยนะที่ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเจ้าตัวของตัวการ์ดบริเวณนี้นะครับก็คือเป็นก็จะเป็นการ์ดของ GCRAFT นะครับก็จะเป็นตัวตัวนี้หนึ่งชิ้นนะฮะตรงนี้เป็นชิ้นที่สองตรงนี้ชิ้นที่สามนะครับสามชิ้นนี้มันแยกกันนะราคาผมอาจจะไม่พูดถึงนะครับทุกคนลองไป search หากันเองนะครับก็จะเป็นแบรนด์ GCRAFT เลยนะครับนี่จะเป็นตะแกรงหน้าที่ไว้ป้องกันช่วงไฟหน้าและได้ในส่วนของความสวยงามด้วยนะครับ จุดยึดก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆเป็นไง ผมว่าการออกแบบของ GCRAFT นี่สวยมากๆเลยนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับตัวบังแตรนะครับเป็นงานของ Revolution นะครับรถอาจจะไม่ได้ล้างนิดนึงนะเพื่อนๆนะก็จะเป็นรูปเท้าหมีนะครับและมีโลโก้ CT หนึ่งสองห้า นั่นเองนะครับ part ข้างหน้านะ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของตัวของการ์ดแฮนด์นะครับการ์ดแฮนด์นี่ก็เป็นของ Buck Buster นะครับก็จะเป็นแบรนด์การ์ดแฮนด์ที่ที่รถวิบากเขาเน้นใช้กันนะครับราคาเนี่ยน่าจะเกือบเกือบ สองพัน แหละผมก็ซื้อพร้อมกับช่วงอ่าซื้อพร้อมกับตัว G ครับชุดนี้นะครับก็คือตอนซื้อตอนออกรถเลยก็ซื้อมาสามชิ้นนะก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโดยได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากบิลแรกที่ไปออกรถนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับก็เป็นตัวของชิวนะครับตัวของชิวเนี่ยทุกคนอาจจะ เห็นว่ามันแบบโอ้โหเห็นแล้วสะดุดตามากเลยนะ ช่วยสร้างมิติรถให้มันดูดีขึ้นมากๆเลยนะครับในตัวของชิวนะ ชิวเนี่ยก็เป็นชิวของ Astron นะครับราคาก็ ไป search หากันเองนะครับซื้อ จาก Shoppee นะ ก็จะเป็นชิวที่ยึดกับตุ๊กตาแฮนด์นะครับนี่เห็นไหมครับจะยึดบริเวณตุ๊กตาแฮนด์ตรงนี้นะครับแล้วก็ลากขึ้นมาจับกับบาร์ตรงนี้ ยาวขึ้นไปนะครับ นี่ก็จะเป็นมุมมองของชิลของ Aston นะอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะครับเพราะไม่ได้ล้างรถนะ จากนั้นครับก็เหมือนเดิมครับผมใช้ตัวล็อกของ Quad Lock นะครับแล้วก็ Vibration นะตัว Dumber นะ ของตัวกันสั่นนะครับเพราะงั้นตัวนี้ใช้งานดีครับและตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะ Forza ก็ใช้คันนี้ก็ใช้นะครับในส่วนของตัวยึดมือถือนะครับนี่แบบนี้เลยเป็นไง สวยไหมฮะ อ่ะ part หน้าหลักๆก็ประมาณนี้เห็นไหม เฉพาะ part หน้านี่ก็ทำให้รถดูเต็มขึ้นมากแล้วนะครับเห็นไหม ตั้งใจจะซื้อของ Gcraft อยู่แล้วนะครับดู มิติรถคำว่า ซี ที นี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ อ่ะในส่วนของตรงกลางนะครับจะเป็นตัวกันลายนะครับกันลายเนี่ยก็มีงานหลากหลายแบรนด์นะทุกคนลองไปเลือกดูนะครับผมก็ใช้งานแบรนด์นี้จำชื่อแบรนด์ไม่ได้เหมือนกันนะครับไว้วางของวางอะไรได้ที่สำคัญนะครับเวลาเราเท้าวางตรงนี้ เวลาเราขึ้นรถเนี่ยมันมีโอกาสที่เท้าเราจะไปปาดตรงตรงนี้มากๆเลยนะครับเพราะงั้น เราก็ควรจะซื้อตัวกันลายตัวนี้มานะเอาที่แบบที่ทุกคนชอบนะครับแต่ผมชอบ ลายที่มันเรียบๆนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็น rack นะครับ rack ไม่ใช่ rack นี่เขาเรียกว่า crash bar นะครับ crash bar นี่ก็จะเป็นงานของ Diablo นะครับของร้าน K Speed นั่นเองนะครับผมเห็นว่าอันนี้มันสวยมากๆเลยนะ แล้วคนก็ใช้น้อยด้วยผมก็เลยตัดสินใจซื้องานตัวนี้ออกมานั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกันสไลด์นะเห็นไหม เป็นกันสไลด์เลยไม่ต้องซื้อมาเขาให้ตัวกันสไลด์ตัวนี้มาเลยนะครับซึ่งจะยึดกับบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับ อ่ายึดเข้าไปเลยครับแล้วก็มีตัวบาร์กลางตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับซึ่งตรงนี้จะเขียนคำว่า Diablo นะครับ สวยงามมากๆเลยถ้ากล้องผมอาจจะเข้าไม่ถึงนะฮะ ในส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัวจับแก้วน้ำ Motowolf นะครับที่เคยใช้ในเจ้า Forza สามห้าศูนย์ นะ เหมือนเดิมครับตัวนี้เลยนะสามารถเลื่อนขยายเข้าขยายออกได้นะครับโดยหมุนด้านล่างตรงนี้ นะครับ ไว้สำหรับวางแก้วน้ำก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับตัวตรงนี้เป็นบาร์กลางนะที่จับกับแฮนด์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของ Motowolf นะครับก็จะเป็นบาร์อเนกประสงค์ตัวหนึ่งนะครับอาจจะจับโทรศัพท์หรือจับอะไรต่างๆตรงนี้ได้อีกนะครับเพราะงั้น มันก็มีประโยชน์มากสำหรับเอามายึดกับตรงแฮนด์บาร์นะครับรถที่มีแฮนด์บาร์นี่ต้องบอกเลยว่ามันสามารถเล่นอะไรได้เยอะมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของกระจกตรงนี้โอ้ยเห็นหน้าผมด้วย <laughs> กระจกตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระจกในการที่จะเห็นมุมมองที่กว้างขึ้นนะใน Forza นะครับผมก็ใช้กระจกตรงนี้เช่นกันนะมันสามารถปรับระดับได้จะเข้าด้านในจะเข้าด้านนอกนะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เสียงดังมากลูกพี่ <laughs> ชิ้นต่อไปนะครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัวของพักเท้าคนซ้อนนั่นเองนะครับ ผมก็เลือกงานของ Revolution นะครับ ก็เป็นงานที่ต้องบอกเลยว่าดูดีและแข็งแรงมากๆนะครับ พักเท้าก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เลื่อนลงมา อ่า แล้วก็เปิดออกไป ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ Revolution นะครับ สวยงามมากนะครับ งานดูแข็งแรงนะ ถ้าเป็นของตรงรุ่นเลยเนี่ย ขอเป็นของศูนย์เนี่ยเขาจะจับบริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือน่าจะเป็นหนีบหรือไม่ก็เป็นตัวเจาะเข้าไปที่รูสองอันตรงนี้นะครับ แต่ผมอยากได้งานที่ไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรนะ ก็จะเป็นงานของ Revolution นะครับ เห็นไหม มีสกรีนสวยงามมากๆเลยนะครับ งานของเขานะ มีพักเท้าแล้วนะครับ ก็ต้องมีเบาะคนซ้อนนะครับ ทุกอย่างต้องบอกเลยว่า ซี ที ต้องซื้อเพิ่มหมดนะครับ เบาะคนซ้อนเนี่ยก็จะเป็นเบาะของ J-Motion นะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม ทรงมันจะเข้ากับร่องตรงนี้พอดี และยึดกับน็อตแค่สองตัวตรงนี้ ซึ่งยึดง่ายมากๆนะครับ เบาะเนี่ยเป็นอะไรที่ติดตั้งง่ายที่สุดแล้วนะครับ ในส่วนของเบาะของ J-Motion นะ ต่อมานะครับ ตรงบริเวณตรงนี้ทุกคนจะเห็นในส่วนของแหลกนะครับ ปกติเนี่ยคนจะไม่ค่อยยึดแหลกกัน แต่ผมอะอยากให้คนซ้อนได้นั่งสบายนะครับ เพราะงั้นผมก็เพิ่มในตัวแหลกตรงนี้ขึ้นมาเพื่อยึดกับกล่องนะครับ กล่องตัวนี้เนี่ยเป็นกล่องที่ต้องบอกว่าผมมีตั้งแต่มีมานานแล้วแหละ ตั้งแต่ตัวขับซูมเมอร์นะครับ ผมก็เอามาใช้ในส่วนของ ซี ที หนึ่งสองห้า ด้วย แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นปี๊บอลูมิเนียมนะครับ อันนี้เอามาใช้ชั่วคราวก่อน เพราะว่าการไปไหนมาไหนแล้วไม่มี U-box เนี่ย มันเก็บหมวกกันน็อกลำบาก ผมก็เลยใช้ตัวนี้เป็นตัวเก็บหมวกกันน็อก อ่า ก็เป็น SHAD เอช เอช ยี่สิบหก นะครับ ก็คือเป็นกล่องขนาด ยี่สิบหก ลิตรนั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นตัวบาร์ตรงไฟท้ายนะครับของ GCRAFT อีกแล้วนะครับ นี่ ก็จะเป็นบาร์ที่บังในส่วนของไฟท้ายนะ ผมชอบอะไรที่มันดู clean clean ดูเคลียร์อย่างนี้นะ ก็สวยงามดีครับ เป็นเหล็กยื่นมาจุดล็อกน็อตอะไรตรงเป๊ะทุกอย่างนะ ในส่วนของตัวไฟท้าย GCRAFT นะครับ อันนี้เป็นพวงกุญแจที่เขาแถมมาให้นะ <laughs> ผมก็เอามาติดนะครับ ด้านล่างอ่ะสติกเกอร์เริ่มลอกละ ห้อยลงมาอย่างนี้ เฟี้ยวๆเลยนะ โอเค ไหลมาต่อนะครับ ตรงนี้เลยในส่วนของด้านข้างทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตีนเป็ดของ Revolution นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมากทุกคน ผมชอบชิ้นนี้มากๆเลยนะ ดูดิ งานโคตรสวยเลยทุกคน แผ่นใหญ่มากนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของตีนเป็ดที่ผมได้ใส่เข้าไปนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นยางหุ้มตัวเกียร์นะครับของ Pro Taper นะครับ ก็จะเป็นยางที่หุ้มตรงนี้เข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยในส่วนของ Pro Taper นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละในส่วนของเจ้า ซี ที หนึ่งสองห้า ของผมที่ได้แต่งเข้าไปนะ ของทุกชิ้นนะครับ เน้นเติมไม่เน้นเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า CT หนึ่งสองห้า หรือเจ้าสีหมอกที่ผมจะใช้ในการออกทริปในอนาคตนะครับ ก็เป็นรถเล็กนะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆ แต่ว่าอย่าไปพูดถึงเรื่องความเร็วนะครับ มันแทบจะไม่เร็วเลยนะฮะ แต่เป็นรถที่ขี่สนุกโคตรๆเลยนะ เหมือนเดิมครับการแต่งรถของผมเนี่ยผมจะเน้นการเติมเข้าไปก่อนยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนเนี่ยนะแรกๆก็น่าจะเป็นเรื่องของโช้คนะครับโช้คอัพเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเสียงอึดอัดอึดอัดแต่โช้คเขาถือว่าดีนะ แต่ผมอาจจะรำคาญเรื่องของเสียงนิดนึงนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นพวกโซ่นะฮะโซ่สเตอร์เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนตามเขาเรียกว่าอะไรตามสิ่งที่เราจะต้องใช้นะครับ เช่นขึ้นเนินก็จะมีการทดสเตอร์ขึ้นลง ให้ไหลปลายบ้างให้ต้นมามั่งก็แล้วแต่สูตรนะครับว่าทริปนั้นเราจะไปที่ไหนกันนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Channel NoPlan Biker ด้วยนะครับแล้วมาชมกันว่าเราจะมีทริปแรกที่ไหนสำหรับเจ้า CT หนึ่งสองห้า หรือเจ้าสีหมอกนะครับ ผมก็อาจจะเอาตัวนี้ไปออกทริปที่แบบใกล้ๆก่อนนะ เพราะว่ามันทำความเร็วไม่ได้นะครับ แล้วอะไรที่เป็นการ adventure เนี่ยก็อาจจะเอาตัวนี้ไป เพราะว่ามันสามารถขึ้นเนินได้ง่ายกว่า และรถมันเบากว่า เวลาเราจะขึ้นเนินขึ้นอะไรหรือ เราจะเข็นเนี่ยมันจะง่ายต่อการที่จะไปที่ที่มันลำบากนั่นเองนะครับ อีกอย่างเลยผมออกตัวนี้มาเพื่อมาทุ่นแรงในส่วนของเจ้าบิลลี่หรือเจ้าฟอร์ซ่าสามารถสนที่ผมใช้ออกทริปเป็นหลักครับ ตัวนี้จะคอยทุ่นแรงให้เจ้าฟอร์ซ่าด้วยนะครับ เพราะฟอร์ซ่าตัวนี้น่าจะใกล้จะ ห้าหมื่น กิโลเมตรแล้วนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ Channel NoPlan Biker ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เราไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน สวัสดีขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย